ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมสามพราน เนื้อมะพร้าวแน่นๆ แป้งนุ่มๆ หอมมะพร้าวมาก ร้านขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมสามพรานนะคะ บอกเลยว่าหอมตั้งแต่ยังเดินไปไม่ถึงร้านเลยค่ะ เห็นตอนเขาทำแล้วต้องรีบสั่งเลยนะคะ คือส่วนผสมข้นมาก เนื้อมะพร้าวแบบอัดแน่นแบบทุกอนูจริงๆค่ะ จากที่ได้ลองชิมนะคะ ตัวแป้งมีความนุ่มละลายในปาก เวลาเคี้ยวเจอมะพร้าวก็กรุบๆ อร่อยหอมอยู่ในปากเลย ยิ่งได้กินตอนร้อนๆนะคะ คือดีมาก พอกินแล้วรู้เลยค่ะว่าเนื้อมะพร้าวเยอะมากๆ รสชาติก็ไม่หวานจนเกินไปนะคะ หวานพอดี ละมุนลิ้น ใครสายบ้าบิ่นต้องไปลองค่ะ ราคานะคะ กล่องเล็ก สามสิบห้า บาท ส่วนกล่องใหญ่ ห้าสิบ บาทจ้า ร้านบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมสามพรานนะคะ อยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์ตรงข้ามธนาคารธนาชาติ ตรงข้ามประตูทางเข้าองค์พระปฐมเจดีย์ฝั่งตลาดล่างค่ะ เปิดทุกวันเวลา แปดโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ อย่าลืมแวะไปลองกันดูนะคะ